พูดถึงเรื่องในการปฏิบัติสำหรับฝรั่งนี่เขาจะปฏิบัติไปได้เร็ว ถ้าเขาทำแบบเดินสายตรงเลย คือพวกพิธีกรรมนี่เขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว คนไทยเราที่ไปได้ช้าเพราะไปข้องกับเรื่องพิธีกรรม กับการทำวัตรสวดมนต์อย่างโน้นอย่างนี้นะ มันเสียเวลาตรงนี้ คือไม่ต้องไปเสียเวลากับการทำเรื่องพิธีกรรมอะไรต่างๆ คือเรามุ่งตรงต่อมรรคผลนิพพาน คือการมีสติอยู่กับลม การดูลมหายใจแบบโง่ๆเนี่ยมันจะรวบลงมาเลย มันจะรวบลงมา หนึ่ง มันจะได้สมถะวิปัสสนาไปในตัวของมัน สมถะคือลมหายใจเนี่ย ถ้าเรามีความรู้สึกไปแนบกับลม ลมที่เราหายใจเข้าหายใจออกมันจะกลายเป็นสมถะ มันจะกลายเป็นสมาธิ ส่วนตัววิปัสสนาคือความรู้สึกที่ไปแนบกับลม พอมาแนบกับลมปุ๊บมันจะแยกออกมาจากความคิด มันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับความคิด สติกับลมที่มันแนบกันนี่คือผู้รู้ พอเราแยกออกมา ไอ้ความคิดที่ผุดขึ้นมาคือผู้ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรู้ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับมัน อย่าไปแทรกแซงมัน อย่าไปแก้ไข นี่ แล้วมันจะได้อะไรอีกบัด ได้สติปัฏฐานสี่ ไม่ต้องไปรู้ชื่อด้วย มันจะบริบูรณ์ในตัวของมัน ถ้าหากเราดูลมแบบโง่ๆซื่อๆ สติสัมโพชฌงค์เจ็ด ศีล สมาธิ ปัญญา เห็นไหม one stop service รวบลงมาให้หมด อยู่ในอานาปานสติสมาธิเนี่ย